Dito, ช่างแม่งพวกเขียน I won't, I won't put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her, seen her on a ninja dick, ayy. Man, I'm with my shit, ayy. มือลงออกไปดิพวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆคันเธอมาหาประจำ yeah.
Big bad wolf, yeah, let my nut hang up a hundred.
Get too close, and you might get burned.
ก็โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Master Game ครับผม
What?
วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ในเซิร์ฟ อินโด อี พี ที่สองครับผม
Get too close, and you might get burned.
ใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกัน อ่า มาหน้าแรกกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้มีทั้งหมด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสองไล่กิจกรรมเหมือนกันนะครับ เราเราอ่านรายละเอียดก็ตรงนี้นะครับ
What?
วันที่วันที่ห้าถึงวันที่สิบหกก็กิจกรรมแลกเสื้อสีแดงตัวนี้ตัวผู้ชายเลยนะครับ อ่า แล้วก็ย้อนไปวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบได้ เอ เค กับ skin skill ตัวละคร skin นะครับ skin เอ เค กับ skin ตัวละครย้อนเข้าไปวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดได้คริสตัลอ่าลูกแก้วคริสตัลนะครับ อ่าลง <coughs> มีคนเชิญแล้ว ก็ไปที่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เก็บเก็บไอ้นี่เพื่อแลกเสื้อเสื้อสีแดงนี่นะครับ แล้วก็ไปที่วันที่สิบสี่เอ้ยวันที่สิบสองก่อนเก็บคริสตัลนะครับ แล้วก็วันที่สิบสี่เก็บไอ้ดาวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็บาเรมอน ไปที่วันที่เก้าถึงวันถึงวันที่สิบสามก็แจก skill ตัวละคร skin ตัวตัวแจกตัวละครทวิแจกตัวละครฟรีครับผม กับกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็วันที่สิบสองถึงวันที่สิบสามแจกบัตรสร้างห้องเอ่อแจกบัตร Lucky Royale แล้วก็แจกอีกคู่แต่งงานอีกหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็วันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบแจกเสื้อสีม่วงตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็แจกท่าทางของสัตว์เลี้ยงนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูกิจกรรมต่อไปนะครับ กิจกรรมต่อไปนี่ลูกแก้วสายฟ้านะครับ ให้เราวันเล่นเลยวันนี้ มันเล่นได้เลยนี่แจกตัวละครวันที่เก้านี้นะครับ วันที่เก้าถึงวันที่สิบสี่นะครับ โอเคนะวัตเตอร์แล้วก็ไอ้นี่กิจกรรมแจก skin ปืนและ skin ปืนนะครับ ก็สะสมไว้ให้เราเล่นถึงวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบนะครับ แล้วก็นี่แลกเสื้อตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกนะทุกคนสวยไหมสวยไหมสวยนะสวยนะชุดนี้ผมอยากได้เลยอะทุกคนผมอยากได้อะได้เสื้อนี้มันสวยนะ อืมแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เรา login ไปวันๆถึงเจ็ดวันเราจะได้บัตรนี้ฟรีสี่ใบนะครับทุกคน แล้วก็ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ไปที่ Lucky Royale นะครับทุกคน นี่ skin ยู ไอ พี skin ยู ไอ พี อะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าผมทุกคนไปหา search ชื่อเอาเองนะ ผมอ่านภาษาอินโดก็ไม่ออก ภาษาอังกฤษเนี่ย <laughs> ผมอ่านไม่ออกนะทุกคน แล้วก็นี่สีเขียวอัตราการยิงหนึ่งไออัตราการยิงสอง damage หนึ่งลบความเร็ว reload แล้วก็เป็นสีส้มอ่า damage สองเจาะเกราะหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่ม้าลาย เอาไปว่าผมเรียกม้าลายดีกว่าม้าลาย damage หนึ่งระยะสองลบแมทชั่น แล้วก็เอ่อเป็นอะไรอ่ะ เป็นหมา น่าจะสุนัขนั่นแหละทุกคน อัตราการยิงหนึ่งโหลดความเร็ว reload แล้วก็ไม่เพิ่มแม่นยำสองโอเคนะทุกคน เอาเป็นว่าหมดแล้วกิจกรรมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
Get too close, and you might get burned.
กดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
Get too close, and you might get burned.
ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี
Dito, I wouldn't, I wouldn't put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her, seen her on a ninja dick, ayy. Man, I'm with my shit, ayy. มือลงออกไปดิพวกกูนับแต่แบงค์พันทำสาวๆคันเธอมาหาประจำ yeah.
Big bad wolf, yeah, let my nuts hang. Up a hundred.
อ่าฮะทุกคนเรามากิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมอ่าที่เมื่อกี้ผมว่าเวลามันจะหมดเนี่ยเข้ามาแล้วเป็นโทมัสแล้วก็ เอ ดับเบิลยู ประมาณนี้นะครับบาเรตนะครับ แล้วก็ชุบใหม่น่าน่าจะไม่ชุบใหม่หรอกแต่อินโดเขามาใส่ เพราะว่าของแรกไม่มีในเซิร์ฟอินโดอืมก็ประมาณนี้ ชุบใหม่นะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็ไม่มีอะไรมาก ก็สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ